สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปดูต้นที่เราจะจำหน่ายนะคะปลาหางกระเบนนะคะ ว่ามีกี่กระถางแต่ก่อนที่จะไปชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือต้นปลาหางกระเบนค่ะ เห็นไหมคะทุกคนหากเราปลูกด้วยระยะเวลา 1 ปีขึ้นไป ต้นจะใหญ่ใบจะสวยแล้วก็ต้นโตแบบนี้นะคะ และตอนนี้ค่ะใครที่กำลังตามหาอยากจะได้ค่ะ ไซส์นี้นะคะกิกกี้ก็แบ่งปันในราคา 139 บาทนะคะปลาหางกระเบนมีแค่ 4 กระถางเท่านั้นนะคะ159 บาทคือกระถางนี้ค่ะ 2 กระถางที่กิกกี้แบ่งปันนะคะ ก็จะมี 139 ส่วนกระถางนี้ 159 บาทนะคะ ต้นใหญ่นะคะทุกคนต้นใหญ่แล้วก็ฟอร์มสวยค่ะ ส่วน 2 กระถางนี้นะคะ ก็ขายในราคา 139 บาทรวมส่งค่ะ และนี่ก็คือปลาหางกระเบนนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่ 4 กระถางสุดท้ายค่ะ กระถางใหญ่สุดนะคะ ขายในราคา 199 บาทรวมส่งค่ะ ใครสนใจอยากจะได้ปลาหางกระเบนใบสวยๆแปลกๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมทักหากิกกี้นะคะ ที่เบอร์ไลน์ค่ะ 062-429-7444 ค่ะ 062-429-7444 นะคะ ก็จะได้ปลาหางกระเบนเอาไปปลูกที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคนใบสวยงามมากๆค่ะ เพื่อนๆดูแลดีๆนะคะ เอาใจใส่ใบก็จะโตต้นก็จะสวยแบบนี้นะคะ นี่คือต้นปลาหางกระเบนต้นแม่ค่ะ ใบสวยๆแบบนี้หาดูยากแล้วก็แปลกด้วยนะคะ ราคาที่กิกกี้แบ่งปันวันนี้ก็มี 139 บาท 2 กระถาง 159 บาท 1 กระถางและ 199 บาท 1 กระถางมีแค่ 4 กระถางเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่จะรับต้นปลาหางกระเบนไปเลี้ยง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแวะเยี่ยมชมคลิปในช่องกีกี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ต้นปลาหางกระเบนด้วยนะคะ